สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดนะมันคือบ่
พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ FC ทุกคนนะคะ มื้อนี้นะคะ
ผู้ใหม่ผู้ใหม่มือใหม่
ผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของน้องนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องจันจิราชาแนลด้วยนะคะ ค่ะกับมื้อนี้หนูก็มาถ่ายแม่อุดรนะคะ คุณแม่อุดรมีหยังสิมาฝากมาบอกนะคะ ไปชมคลิปกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ แม่อุดรค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ FC ทุกคนเด้อมื้อนี้
ค่ะ แม่มื้อนี้แม่ฝันตัวใดคะอันโค้งสุดท้ายมื้อนี้นะคะ
แม่น่ะบ่ได้ฝันดอก
บ่ได้ฝันบ่ค่ะแม่
แม่นบ่ได้ฝัน แม่บ่ได้ฝันแต่ว่าแม่ไปเอาเลขไปเสี่ยง
ค่ะ
ไปเอาเลขไปเสี่ยงน่ะมัน377กับ
ค่ะ ค่ะ
577บอกไปเสี่ยงน่ะ
ค่ะ
แม่เห็นอยู่แขนแม่ได้เอาไปเสี่ยงเบิง377นอนดับดีดีคันมันดับน่ะเลขมันเข้า
<chuckles>
แต่ว่าอันบัดนี้เลขสามตัวน่ะมันก็เขียนใหม่แล้วบอก
ค่ะ
เลขสามตัวมันก็519
ค่ะ
กับอันไปเบิ่งอยู่อันแก้วน้ำมันบ่มีอันแก้วน้ำมันบ่มีน้ำน่ะเอามาให้ใกล้ที่เห็นเพิ่นเห็นบ่
เห็นค่ะ เห็นเห็น
แก้วน้ำมันบ่มีน้ำน่ะมันหายไปแก้วหนึ่งก็เลยตีเป็น019แก้วเก้าแก้ว มันหายไปแก้วหนึ่งก็เลยตีเป็น019บาดนี้เลขมันออกอยู่แขนน่ะ377เบิ่งไปเบิ่งมามันออกเป็น577ซะเด้
ค่ะ ค่ะ อื
บาดนี้อันสองตัวอันลงล่างน่ะมันก็สิเป็น07กับ17แล้วให้ไปซื้ออันแนวทางเป็นรัฐบาลเด้อไปซื้อลอตเตอรี่อันนี้แม่อุดรก็เป็นแนวทาง
ม ค่ะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ
ฟ้าวไปซื้อมันสิบ่ทันมื้อนี้ก็สามตัวนั่นล่ะมันออกอยู่แขนน่ะมื้อเช้านี่ล่ะ377กับ577นั่นล่ะเบิ่งเบิ่งได้บัดนี้
เวลาแห่งจ่อเข้ามาแล้วนะคะ <chuckles>
จ้อเข้ามาแล้วค่ะ เอาเบิ่งเอาค่ะ
ค่ะ เบิ่งเอาค่ะพ่อๆแม่ๆพี่ๆ FC ทางบ้านนะคะ แล้วก็
จ้ะเอาคงสิเบิ่งเบิดแหละเนาะทั่วโลกทั่วประเทศเมืองนอกก็เบิ่งเอาไว้ไว้ฟ้าวไปซื้อมันสิบ่ทัน
ทั่วโลกทั่วประเทศนะคะ ค่ะแม่
เอาเข้ามาจ้อๆเอาไปฟ้าวไปเฮ็ดมันสิบ่ทันเพิ่น
ค่ะ ค่ะ ขอพรหน่อยค่ะแม่ขอ
สาธุ FC ทุกคนให้ร่ำให้รวยเด้อทุกตนทุกคนอยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่เมืองไทยคือกันให้รวยทุกคนเด้อมื้อนี้ไปให้ดังระเบิดเด้อให้แม่อุดรดังระเบิดจักเทื่อแหน่เถาะ
ค่ะให้
คันบ่ดังสิพาไปทุบหำเทวดา
ค่ะ ให้ร่ำๆรวยๆซุผู้ซุคนนะคะ
ไปให้ร่ำรวยๆสู่คนเด้อ FC เอ้ยมื้อนี้ให้โชคให้หมานให้เอาเงินเข้ากระเป๋าเด้อสาธุไปค่ะไปเฮ็ดสิบ่ทันเพิ่นสิแล้วก่อน
ค่ะ
จ้า
ค่ะ คลิปนี้กันนะคะก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ นำเสนอเป็นเพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ นี่ค่ะ คุณแม่ได้บอกไว้นะคะ นี่ค่ะ
จ้า มาถ่ายแทนเบิกทรัพย์นะ
แคปหน้าจอเลยนะคะ
เขาสิมาถ่ายอาหารกลางวันนำนะ บานต่อไปเขาสิมาถ่ายอาหารกลางวันให้ทุกวัน
น้องก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็มีค่ะ ตอนนี้ก็มีเทิง